คุณเคยเชื่อไหมครับ ว่าความยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก บางครั้งอาจไม่ได้เริ่มจากห้องประชุมหรูหรา หรือเงินมหาศาลจากนักธุรกิจ แต่กลับเริ่มจากเสียงหวูดรถไฟของคนงานธรรมดาธรรมดา ใช่แล้วครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของสโมสรที่วันนี้ ใครๆต่างเรียกกันว่า โรงละครแห่งความฝัน manchesterunited ย้อนกลับไปในปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด เมืองแมนเชสเตอร์กำลังเติบโตจากอุตสาหกรรมปฏิวัติที่เต็มไปด้วยโรงงานและรถไฟ เสียงล้อเหล็กที่บดไปกับรางเป็นเหมือนหัวใจของเมืองนี้ และท่ามกลางกลุ่มแรงงานรถไฟเหล่านั้น มีกลุ่มชายหนุ่มที่อยากหาความสุขง่ายๆ หลังเลิกงาน พวกเขาไม่ได้มีเงินทอง ไม่ได้มีเสื้อผ้าสวยหรู แต่มีเพียงลูกบอลเก่าๆหนึ่งลูก และใจที่อยากเล่นสนุกด้วยกัน ชื่อแรกของทีมยังไม่ใช่ manchesterunited แต่คือ Newton Heath แอล วาย อาร์ Football Club คำว่า แอล วาย อาร์ มาจาก Lancashire and Yorkshire Railway ต้นสังกัดของแรงงานที่รวมตัวกัน ทุกครั้งที่แข่งขัน พวกเขาจะใส่ชุดที่ตัดเย็บหยาบๆ แล้ววิ่งบนสนามที่เต็มไปด้วยดินโคลน และฝุ่นควันจากโรงงาน แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรค เพราะสำหรับพวกเขา ฟุตบอลคือการหนีจากความเหนื่อยล้าในชีวิตจริงสักชั่วโมงสองชั่วโมง แต่ความฝันไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ นิวตันฮีทเริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นก็จริง แต่เส้นทางเต็มไปด้วยความยากลำบาก สโมสรขาดเงินสนับสนุน ผู้เล่นส่วนใหญ่ยังต้องทำงานหนักกลางวัน ก่อนจะมาซ้อมบอลในตอนเย็น สนามที่พวกเขาเล่นไม่ใช่สนามหรูหรา มีเพียงแปลงดินโล่งๆที่ถูกดัดแปลงเป็นที่เตะบอล หลายครั้งที่ทีมแทบจะไม่สามารถส่งผู้เล่นครบ สิบเอ็ด คนลงสนามได้ด้วยซ้ำ เพราะบางคนต้องไปเข้าเวร บางคนเจ็บป่วย และบางครั้งก็ไม่มีแม้แต่เงินพอที่จะซื้อชุดแข่งใหม่ด้วยซ้ำ จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าศูนย์สอง นั่นคือปีที่เหมือนเป็นเส้นตายของสโมสรนิวตันฮีท พวกเขามีหนี้ก้อนใหญ่และถูกขู่ว่าจะยุบทีม ทุกอย่างเหมือนจบสิ้นแล้ว แต่แล้วชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอห์นเฮนรี่เดวิส นักธุรกิจเจ้าของโรงกลั่นเบียร์ ตัดสินใจเข้ามาช่วยเหลือ เขามอบเงินทุนเพื่อชำระหนี้ พร้อมทั้งเสนอแนวคิดใหม่ว่า ทีมต้องไม่หยุดอยู่เพียงการเป็นทีมแรงงานเล็กๆ แต่ต้องก้าวขึ้นเป็นทีมที่คนทั้งเมืองภาคภูมิใจ และนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ นิวตันฮีทถูกเปลี่ยนชื่อเป็น manchesterunited เพื่อสะท้อนความเป็นทีมของเมืองทั้งเมือง ไม่ใช่แค่ทีมของแรงงานรถไฟอีกต่อไป ลองคิดดูสิครับ จากทีมเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครรู้จัก กลับได้โอกาสเริ่มต้นใหม่ หลังจากนั้น manchesterunited ค่อยๆ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มหาผู้เล่นที่เก่งขึ้น จ้างโค้ชที่มีวิสัยทัศน์มากขึ้น และย้ายสนามจากนอร์ทโรดไปยังแบงก์สตรีท แม้สนามใหม่นี้จะยังไม่ได้หรูหรา แต่ก็เป็นเหมือนบ้านที่มั่นคงกว่าเดิม แล้วคุณรู้ไหมครับว่า เหตุผลที่สนามเหย้าใหม่ในภายหลัง ถูกเรียกว่าโรงละครแห่งความฝันนั้นเนี่ย มันไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่เกิดจากปรัชญาของสโมสรที่อยากให้ทุกแมตช์ทุกเสียงเชียร์และทุกลูกบอลที่ถูกเตะออกไป เป็นเหมือนการเล่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ให้โลกจดจำ ในยุคแรก ๆ ผู้เล่น manchesterunited ไม่ได้มีชื่อเสียงระดับโลก พวกเขายังเป็นเพียงคนหนุ่มที่เล่นด้วยใจรักและศรัทธา แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลเริ่มหลงรักคือ ความดื้อดึง พวกเขาไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ ต่อความยากจน หรือความไม่พร้อม ความกล้าหาญที่ลงเล่นแม้รองเท้าจะขาด หรือแม้สนามจะเต็มไปด้วยโคลน นั่นแหละคือเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนเริ่มหันมามอง หากถามว่า แล้วทำไม manchesterunited ถึงรอดมาได้ ทั้งๆที่ทีมเล็กๆ ในยุคนั้นหายไปตั้งมากมายคำตอบก็คือศรัทธาที่ไม่ยอมตาย และการมีคนที่เชื่อมั่นอย่างจอห์นเฮนรี่เดวิสเข้ามาเติมไฟ ในตอนนั้นเมืองแมนเชสเตอร์เต็มไปด้วยการแข่งขัน ทั้งเชิงเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม และแน่นอนคือในสนามฟุตบอล แต่การเกิดขึ้นใหม่ของ manchesterunited ทำให้คนทั้งเมืองเริ่มเห็นว่า พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ทีมบอล แต่คือสัญลักษณ์ของความหวังว่า ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหน ถ้าไม่ยอมแพ้ เราก็ไปได้ไกล เรื่องราวในตอนแรกนี้อาจยังไม่ใช่การคว้าแชมป์ใหญ่ หรือภาพการเฉลิมฉลองที่อลังการ แต่มันคือบทเรียนของการรอดตายจากกองหนี้และความยากจน และนี่คือรากฐานที่ทำให้ manchesterunited ก้าวขึ้นมาเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในเวลาต่อมา และเมื่อเสียงหวูดรถไฟครั้งนั้นดับลง เสียงเชียร์ของแฟนบอลนับล้านก็เริ่มก้องขึ้นแทน
หลังจากที่ทีมรอดตายจากการถูกยุบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง และเปลี่ยนชื่อเป็น manchesterunited สิ่งต่อไปที่พวกเขาต้องการคือ บ้านที่แท้จริง เพื่อพิสูจน์ว่าทีมนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ สนามเก่าแบงก์สตรีทเต็มไปด้วยปัญหา ฝนตกก็เละเป็นโคลน แดดออกก็ฝุ่นฟุ้งจนผู้เล่นหายใจแทบไม่ออก ไม่ต่างอะไรกับสนามชั่วคราว แต่แล้วโอกาสครั้งใหญ่ก็มาถึง เมื่อมีการตัดสินใจสร้างสนามใหม่ขึ้นมา สนามที่จะเป็นเหมือนอนาคตของสโมสร สโมสรได้ว่าจ้างอาร์ชิบอลลีชสถาปนิกชื่อดังในยุคนั้น ซึ่งเคยออกแบบสนามฟุตบอลหลายแห่งในอังกฤษ ให้มาสร้างบ้านหลังใหม่ของแมนยู ผลงานของเขาไม่ได้เป็นแค่สนามฟุตบอล แต่เป็นเวทีที่แฟนบอลจะได้ชมการแสดงของนักเตะ สิบเอ็ด คนทุกเสาร์อาทิตย์ และในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสิบ สนามใหม่ก็ถือกำเนิด คือ Old Trafford ความจุกว่า แปดหมื่น ที่นั่งในยุคนั้นถือว่ายิ่งใหญ่มาก มันถูกสร้างขึ้นใกล้กับคลองแมนเชสเตอร์ เพื่อให้คนงานจากเมืองและท่าเรือสามารถเดินทางมาได้สะดวก ลองคิดภาพนะครับ จากทีมแรงงานรถไฟเล็กๆ ที่แทบไม่มีเงินซื้อลูกฟุตบอล กลับได้ยืนในสนามที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ มันไม่ใช่แค่ก้าวกระโดด แต่มันคือการประกาศกับโลกว่า manchesterunited กำลังจะยิ่งใหญ่ แต่โลกไม่ได้ปล่อยให้พวกเขาฝันนานนัก เพียงไม่กี่สิบปีต่อมา สงครามโลกครั้งที่สองได้ทำลายทุกสิ่ง สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดถูกเครื่องบินเยอรมันทิ้งระเบิดถล่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด พังยับเยิน เหลือเพียงซากปรักประหักพัง ความฝันที่เพิ่งเริ่มสร้าง เหมือนจะสลายไปในพริบตา ตอนนั้นหลายคนเชื่อว่านี่อาจเป็นจุดจบของแมนยู แต่สิ่งที่ทำให้ทีมนี้แตกต่างคือ การไม่ยอมแพ้ พวกเขาตัดสินใจไปใช้สนามของคู่แข่งร่วมเมืองแมนโรดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชั่วคราว เพื่อให้ทีมยังคงมีชีวิตอยู่ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ยูไนเต็ดเคยต้องไปขออาศัยบ้านของคู่แข่งที่อยู่ห่างไม่กี่กิโลเมตร แม้มันเจ็บปวด แต่ก็เป็นบทพิสูจน์ว่าทีมนี้พร้อมจะสู้ต่อ ไม่ว่าจะต้องลำบากแค่ไหน และในที่สุด หลังสงครามสิ้นสุด โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยหยาดเหงื่อและแรงศรัทธา เงินชดเชยจากรัฐบาลเพียงไม่กี่แสนปอนด์ไม่พอด้วยซ้ำ แต่ด้วยความพยายามของสโมสร และแรงสนับสนุนจากแฟนบอล สนามแห่งนี้ก็กลับมาผงาดอีกครั้ง หลายคนอาจสงสัยว่าคำนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คำว่า Theater of Dreams ไม่ได้ถูกใช้ตั้งแต่แรก แต่เกิดขึ้นจากคำพูดของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน ตำนานนักเตะผู้รอดชีวิตจากโศกนาฏกรรมมิวนิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เขาเคยกล่าวว่า "This is the theater of dreams." ที่นี่คือสถานที่ที่ทำให้เด็กๆ ที่มีเพียงลูกฟุตบอลหนึ่งลูก สามารถฝันถึงการเป็นฮีโร่ต่อหน้าผู้คนนับหมื่นได้ มันไม่ใช่แค่สนาม แต่มันคือเวทีที่ทุกความฝันสามารถเป็นจริงได้ ถ้าคุณเคยไปโอลด์แทรฟฟอร์ด คุณจะรู้ทันทีว่าทำไมที่นี่ถึงพิเศษ เสียงแฟนบอลกว่า เจ็ดหมื่น คนไม่ได้เป็นเพียงเสียงเชียร์ แต่คือพลังที่ผลักให้นักเตะวิ่งได้เกินขีดจำกัด ในยุคแรก ๆ ของโอลด์แทรฟฟอร์ด แม้ทีมจะยังไม่ใช่สโมสรที่เกรียงไกรที่สุดในอังกฤษ แต่แฟนบอลกลับเต็มสนามเสมอ พวกเขามาด้วยความศรัทธา มาด้วยความเชื่อว่าวันหนึ่ง ทีมนี้จะยิ่งใหญ่ และใช่ครับ ความเชื่อนั้นได้ถูกสานต่อจนถึงวันนี้ เรื่องราวของโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ได้เป็นเพียงการก่อสร้างสนามฟุตบอล แต่มันคือสัญลักษณ์ของการไม่ยอมแพ้ สนามถูกระเบิดพัง แต่สโมสรไม่พังตาม สนามถูกสร้างใหม่และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองในเวลาต่อมา และนั่นคือสิ่งที่โลกเรียกมันว่า โรงละครแห่งความฝัน เพราะทุกความฝันยิ่งใหญ่ ต้องผ่านฝันร้ายมาก่อนเสมอ
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สโมสรได้แต่งตั้งแมตต์บัสบี้เป็นผู้จัดการทีม เขาไม่ได้เป็นแค่โค้ชธรรมดา แต่เป็นคนที่มองฟุตบอลแตกต่างออกไป ในยุคนั้นทีมใหญ่ส่วนใหญ่มักพึ่งนักเตะที่ผ่านสนามมานาน มีประสบการณ์และชื่อเสียง แต่บัสบี้กลับคิดตรงกันข้าม เขาเชื่อว่าเด็กหนุ่มต่างหาก ที่มีพลัง มีความหิวกระหาย และสามารถเติบโตไปพร้อมกับสโมสรได้ เขาจึงสร้างทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะหนุ่มอายุเฉลี่ยเพียง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปี ผู้คนเรียกพวกเขาด้วยความรักว่า Busby Babes ลองนึกภาพดูสิครับ เด็กหนุ่มที่หลายคนยังไม่เป็นที่รู้จัก ก้าวขึ้นมาเล่นในทีมใหญ่ต่อหน้าผู้คนนับหมื่น มันคือการปฏิวัติแนวคิดการสร้างทีมฟุตบอลอย่างแท้จริง ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ Busby Babes กลายเป็นขวัญใจแฟนบอลทั่วอังกฤษ พวกเขาเล่นด้วยความเร็ว ความดุดัน และที่สำคัญด้วยหัวใจที่ไม่กลัวใคร ชื่ออย่างดันแคนเอ็ดเวิร์ดส์ ทอมมี่เทเลอร์ โรเจอร์เบิร์น และอีกหลายคนกลายเป็นเสาหลักของทีม ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกอังกฤษได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยทีมที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคนั้น สิ่งที่น่าทึ่งคือ เด็กเหล่านี้ไม่ได้เล่นเพื่อเงินมหาศาลเหมือนสมัยนี้ แต่เล่นเพราะความรักในเกม และเพราะพวกเขาเชื่อมั่นในชายที่ชื่อแมตต์บัสบี้ บัสบี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในอังกฤษ เขาอยากพิสูจน์ว่า manchesterunited สามารถก้าวไปสู่ระดับยุโรปได้ นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเข้าร่วมการแข่งขันยูโรเปียนคัพ ซึ่งต่อมากลายเป็น ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก แต่การเดินทางสู่ยุโรปในยุคนั้นไม่ง่ายเลยนะครับ ไม่มีไฟลท์ตรงเหมือนสมัยนี้ ทีมต้องนั่งเครื่องบินหลายต่อ หยุดพักตามเมืองต่างๆ กว่าจะถึงสนามแข่ง และนี่เองที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่โลกฟุตบอลไม่วันลืม วันที่ หก กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก
ก้าร้อยห้าสิบแปด หลังแข่งขันกับ Red Star Belgrade เสร็จ ทีมแมนยูต้องเดินทางกลับอังกฤษ เครื่องบินของพวกเขาต้องหยุดเติมเชื้อเพลิงที่สนามบินมิวนิกประเทศเยอรมนี วันนั้นหิมะตกหนัก รันเวย์เต็มไปด้วยน้ำแข็ง นักบินพยายามบินขึ้นถึง สาม ครั้ง แต่สองครั้งแรกไม่สำเร็จ และครั้งที่ สาม กลายเป็นฝันร้าย เครื่องบิน British Airways Airlines Flight หกศูนย์เก้า พุ่งชนเรือและระเบิดไฟลุกโชนทันที นักเตะ สตาฟ และผู้โดยสารเสียชีวิตรวม ยี่สิบสาม คน ในนั้นมีนักเตะดาวรุ่งเอก แปด คนของ Busby Babes รวมทั้งกัปตันทีมโรเจอร์เบิร์น และกองหน้าดาวดัง ทอมมี่เทเลอร์ หนึ่งในผู้เล่นที่รอดมาได้คือบ๊อบบี้ชาลตัน เขาถูกช่วยออกมาจากซากเครื่องบิน ทั้งที่เพื่อนร่วมทีมหลายคนไม่มีโอกาสลืมตาขึ้นมาอีกเลย และใช่ครับคุณผู้ฟัง แมตต์บัสบี้เองก็เจ็บหนักจนเกือบเสียชีวิต แต่เขารอดมาได้ และในภายหลังเขาได้พูดประโยคที่แฟนบอลยังจดจำจนทุกวันนี้ Manchester United will rise again. Manchester United จะลุกขึ้นอีกครั้ง ลองจินตนาการดูสิครับคุณผู้ฟัง สโมสรที่กำลังพุ่งสูงสุด ต้องมาเจอการสูญเสียที่พรากอนาคตของทีมไปแทบทั้งหมด จากทีมที่ใครๆคิดว่าจะครองยุโรป กลับต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่แทบทั้งทีม แต่สิ่งที่ทำให้ manchesterunited แตกต่างคือ พวกเขาไม่ยอมให้โศกนาฏกรรมครั้งนี้ กลายเป็นจุดจบ ตรงกันข้าม มันกลายเป็นแรงผลักดัน บัสบี้กลับมาคุมทีมอีกครั้งหลังจากพักฟื้น และเขาสร้างทีมขึ้นมาใหม่ โดยมีบ๊อบบี้ชาลตันหนึ่งในผู้รอดชีวิต เป็นหัวใจหลัก พร้อมกับการดึงนักเตะรุ่นใหม่เข้ามาเติมเต็ม โศกนาฏกรรมมิวนิกไม่ใช่แค่เรื่องของความสูญเสีย มันคือเรื่องราวการฟื้นคืนที่ทำให้ manchesterunited กลายเป็นทีมที่คนทั่วโลกให้ความเคารพ แฟนบอลเริ่มศรัทธามากกว่าเดิม
เขาไม่ได้สร้างแค่ทีมฟุตบอล แต่สร้างครอบครัว ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ว่าจะต้องทำให้เพื่อนร่วมทีมที่จากไป ภูมิใจบนสวรรค์ บ๊อบบี้ชาลตันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นคืน เขาคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่กลับมาเป็นหัวใจของทีม พร้อมกับดาวรุ่งฝีเท้าจัดจ้านที่เริ่มมีชื่อเสียงในอังกฤษ เช่น จอช เบสต์ ดาวเตะพรสวรรค์สูงที่เล่นได้เหมือนเวทมนต์ และเดนิส ลอ กองหน้าที่เฉียบคมดุดัน ลองนึกภาพครับ สามนักเตะที่ถูกเรียกว่า Holy Trinity ของยูไนเต็ด ชาลตัน เบสต์ ลอ กลายเป็นเสาหลักที่พาสโมสรเดินหน้าต่อไป แมตต์บัสบี้ไม่เคยลืมเป้าหมายเดิมของเขา คือการทำให้ manchesterunited คว้าแชมป์ยุโรปให้ได้ เพราะนี่คือสิ่งที่บัสบี้เบฟส์เคยฝันไว้ แต่ถูกพรากไปกลางอากาศ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกทำให้ได้สิทธิ์ไปเล่นยูโรเปียนคัพ แต่พวกเขาต้องเจอทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและเบนฟิกา การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ยูไนเต็ดไม่ยอมแพ้ พวกเขารู้ว่าทุกก้าวที่วิ่ง คือวิ่งแทนเพื่อนที่ไม่ได้อยู่แล้ว วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามเวมบลีย์ในลอนดอน manchesterunited ลงสนามพบกับเบนฟิกา ทีมแกร่งจากโปรตุเกสที่มีตำนานยูเซบิโออยู่ในทีม เกมเต็มไปด้วยความตึงเครียด บ๊อบบี้ชาลตันยิงให้ยูไนเต็ดนำไปก่อน แต่เบนฟิก้าไม่ยอมและตีเสมอได้ หนึ่งต่อ หนึ่ง ในช่วงท้ายเกม เวลาปกติจบลงด้วยผลเสมอและต้องต่อเวลา สามสิบ นาที นี่คือช่วงเวลาที่โลกฟุตบอลไม่เคยลืม ยูไนเต็ดระเบิดพลังในช่วงต่อเวลา จอร์จเบสโชว์ความมหัศจรรย์ เลี้ยงหลบผู้รักษาประตูและยิงให้ทีมนำสองต่อหนึ่ง ตามมาด้วยไบรอันคิด ดาวรุ่งวัยเพียง สิบเก้า ปี ยิงประตูที่ สาม และสุดท้าย บ๊อบบี้ชาลตันยิงปิดท้ายเป็น สี่ต่อหนึ่ง สิ้นเสียงนกหวีดสุดท้าย manchesterunited กลายเป็นสโมสรจากอังกฤษทีมแรกที่คว้าแชมป์ยุโรป ทันทีที่ถ้วยยูโรเปียนคัพถูกชูขึ้น บ๊อบบี้ชาลตัน น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาไม่ได้ร้องไห้เพราะตัวเองได้แชมป์ แต่เพราะนี่คือสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมที่จากไปในมิวนิกสมควรได้รับ แฟนบอลหลายหมื่นคนร้องไห้ไปพร้อมกัน พวกเขารู้ว่าแชมป์ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของฟุตบอล แต่มันคือชัยชนะที่มอบให้กับวิญญาณของบัสบี้เบฟส์ แมตต์บัสบี้ที่ยืนอยู่ข้างสนาม มองถ้วยรางวัลนั้นด้วยสายตาเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ เขารอดจากซากเครื่องบินมาเพื่อเห็นสิ่งนี้ และเขาทำสำเร็จ เขาทำให้ manchesterunited ลุกขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่จำนวนประตูหรือการคว้าแชมป์ยุโรปครั้งแรกของสโมสร แต่คือพลังของการไม่ยอมแพ้ ยูไนเต็ดสอนให้โลกเห็นว่า ต่อให้เราสูญเสียทุกสิ่ง ต่อให้เราเจ็บปวดที่สุดในชีวิต หากยังมีลมหายใจอยู่ เรายังสามารถลุกขึ้นมาเพื่อทำตามสัญญาและสานต่อความฝันได้ และแชมป์ยุโรปปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ก็คือการบอกกับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่บนฟ้าว่า เราทำได้แล้วเพื่อพวกนาย
ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าแปดหก manchesterunited ไม่ใช่ทีมที่ยิ่งใหญ่เหมือนวันนี้ สโมสรเต็มไปด้วยปัญหา ฟอร์มตกต่ำและห่างไกลจากความสำเร็จในลีกมานานกว่า ยี่สิบ ปี ตอนนั้นพวกเขาต้องการใครสักคนมาปลุกทีมให้กลับมามีชีวิต และคำตอบคือชายชาวสกอตแลนด์ที่ชื่อว่าอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน แต่การเริ่มต้นของเฟอร์กูสันไม่ได้ง่ายเลยครับ แฟนบอลหลายคนเริ่มหมดศรัทธาเพราะทีมไม่ดีขึ้นทันที เสียงวิจารณ์ดังขึ้นว่า เขาอาจไม่ใช่คำตอบ บางคนถึงกับเรียกร้องให้ปลดเขาออก แต่สิ่งที่เฟอร์กูสันมีคือความดื้อดึงและวิสัยทัศน์ เขามุ่งมั่นสร้างทีมใหม่ ตั้งแต่การวางรากฐานระบบเยาวชน ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการซ้อมและระเบียบวินัย ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ คือปีสำคัญ แมนยูเข้าชิงเอฟเอคัพและเกือบตกรอบตั้งแต่แรก แต่ด้วยโชคและความพยายาม พวกเขาทะลุถึงรอบชิงและคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ถ้วยใบนี้ไม่ใช่ถ้วยที่ใหญ่ที่สุด แต่เป็นถ้วยชีวิตของเฟอร์กูสัน เพราะมันทำให้บอร์ดบริหารตัดสินใจเก็บเขาไว้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่โลกฟุตบอลไม่มีวันลืม หลังจากได้เวลา เฟอร์กูสันเริ่มสร้างจักรวรรดิของตัวเอง เขาสร้างทีมโดยผสมผสานนักเตะประสบการณ์สูงกับดาวรุ่งที่เขาปั้นขึ้นมา ใครลืมได้บ้างกับกลุ่มที่ถูกเรียกว่า Class of เก้าสิบสอง เดวิด เบคแฮม ไรอัน กิกส์ พอล สโกลส์ แกรี่ และพิลเนวิล นิกกี้ บัต พวกเขาไม่ใช่แค่เด็กฝึก แต่กลายเป็นกระดูกสันหลังของทีมไปอีกเกือบสองทศวรรษ เฟอร์กูสันยังรู้วิธีดึงซูเปอร์สตาร์เข้ามาเสริมทัพในจังหวะที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเอริก คันโทนาผู้เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนของทีมในยุค เก้าสิบ รอยคีน กัปตันผู้ดุดัน หรือแม้แต่คริสเตียโน โรนัลโด ที่ถูกปั้นจากดาวรุ่งโปรตุเกสให้กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก ภายใต้การคุมทีมของเฟอร์กูสัน แมนยูไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอล แต่คือจักรวรรดิที่ครองอังกฤษ พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง สิบสาม สมัยในยุคของเขา พร้อมกับ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ และถ้วยรางวัลมากมาย ทุกฤดูกาลแฟนบอลรู้ว่าการแข่งขันจะเดือดที่สุดเมื่อต้องเจอ manchesterunited ของเฟอร์กูสัน เพราะทีมนี้ไม่เคยยอมแพ้จนกว่าจะหมดเวลาจริงๆ แล้วก็มาถึงค่ำคืนที่โลกฟุตบอลต้องจารึก ยี่สิบหก พฤษภาคม หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่สนามคัมป์นู เมืองบาร์เซโลนา นัดชิงชนะเลิศ ยู เอฟ่า Champions League manchesterunited พบกับบาเยิร์นมิวนิก บาเยิร์นนำอยู่ หนึ่งศูนย์ จนถึงนาทีสุดท้าย ทุกคนคิดว่ามันจบแล้ว แต่เฟอร์กูสันไม่เคยคิดแบบนั้น และลูกทีมของเขาก็เช่นกัน ช่วงทดเวลาเพียงไม่กี่นาที ยูไนเต็ดพลิกเกมได้อย่างมหัศจรรย์ เท็ดดี้เชอริงแฮม ยิงตีเสมอ และเพียง สอง นาทีต่อมา โอเล่กุนนาโซชา ยิงประตูชัย สองหนึ่ง พาแมนยูคว้าแชมป์ยุโรปอย่างเหลือเชื่อ คืนนั้นยูไนเต็ดทำสิ่งที่ไม่มีทีมอังกฤษทีมไหนทำได้มาก่อน คือคว้าพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และแชมเปี้ยนส์ลีก ในฤดูกาลเดียวกัน นั่นไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่มันคือการพิสูจน์ว่า โรงละครแห่งความฝันสมชื่อจริง ๆ ในปี สองพันสิบสาม เฟอร์กูสันตัดสินใจวางมือ หลังจากพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ ของสโมสร เขาทิ้งไว้ทั้งถ้วยรางวัลนับไม่ถ้วน และสิ่งสำคัญกว่าคือจิตวิญญาณแห่งการไม่ยอมแพ้ สิ่งที่ทำให้ manchesterunited กลายเป็นสโมสรที่มีแฟนบอลมากที่สุดในโลก ไม่ได้มีเพียงถ้วยรางวัล แต่คือเรื่องราวที่ว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากแรงงานรถไฟ ผ่านโศกนาฏกรรมระเบิดสงคราม สูญเสียเพื่อนร่วมทีมไปกับท้องฟ้ามิวนิก หรือถูกดูถูกว่าคงไม่ยิ่งใหญ่อีกแล้ว manchesterunited ก็ยังลุกขึ้นใหม่ทุกครั้ง จากทีมแรงงานรถไฟในปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด จนถึงจักรวรรดิฟุตบอลภายใต้เฟอร์กูสัน manchesterunited คือสโมสรที่สะท้อนความจริงอันเรียบง่ายว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้จบลงแค่ในสนาม แต่มันคือจิตวิญญาณที่จะไม่มีวันตาย และนั่นคือเหตุผลที่โลกทั้งโลกยังคงเรียกบ้านหลังนี้ว่า โรงละครแห่งความฝัน
ขอบคุณที่อยู่กับรอยยิ้ม podcast พื้นที่เล็กๆ ที่จะคอยแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน ถ้าหากคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ